ถัดไปนะครับ ขั้นตอนการถอดเลนส์มาล้างนะครับผม ในการถอดเลนส์มาล้างเนี่ยนะครับ แนะนำให้หาอะไรหนาๆมาลองก่อนนะครับ สมุดก็ได้หรืออะไรที่มันแข็งๆให้มันสูงจากตัวถาดจริงของมันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ปรับ สวมหัวมันคืนได้ในตำแหน่งเดิมได้นะครับ ก็อย่างตอนนี้ผมก็เอากล่องอะไรมาลอง ผมมีตัวตัวรองอะไรอยู่แล้วนะครับ ผมก็ เอาหัวตั้งระดับเนี่ยมามามาดูนะครับ ให้ห่างจากชิ้นงานตามตามที่ที่ใช้งานก็คือเท่าหัวปลายไกด์สีแดงนะครับ แล้วก็ปรับลิฟต์ขึ้นไป นะครับ ขึ้นไป โอเคประมาณนี้ก็ได้นะครับ นะครับเนี่ย มันอ่อน นะครับ เหตุผลที่ต้องมีตัวรองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่คืนมันจะไม่ได้ระดับเดิม แสงจุดสีแดงมันก็จะมองไม่ตรงกลางกระบอกนะครับ อย่างตอนนี้ผมผมได้ระดับของ ปากกระบอกถึงชิ้นงานนะครับ ก็คือที่มาตรฐานที่ใช้งานแล้วนะครับ ผมก็ปรับหัวเลเซอร์เลื่อนออกมานะครับ เลื่อนหลบออกมานะครับ มันจะได้ถอดหัวออกมาได้ไม่งั้นมันจะติดหัวนะครับ พอได้เสร็จเราก็นะครับ ถอดสายยางออกนะครับ ดึงออกมา ดึงสายยางออกมาก่อนนะครับ ดึงเสร็จเราคลายตัว ตัวล็อกมันนะครับ ก็คือหมุน เอ่อ มันกลับทางกันอยู่ต้องหมุนตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะดึงหัวออกมาได้นะครับ จะดึงหัวออกมาได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำตัวรองไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำตัวรองชิ้นงานให้สูงกว่าปกตินะครับ อย่างเราอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็เราจะถอดกระบอกไม่ออกนะครับ เราถอดไปกระบอกไม่ออกเสร็จเราก็กดลิฟต์ลงไปข้างล่าง พอกดข้างล่างเสร็จ มันจะกลับมาตำแหน่งเดิมไม่ได้นะครับ แสงมันจะไม่ตรงกับที่เดิมที่เราเคยทำนะครับ ก็เลยแนะนำให้เอาอะไรรองไว้ก่อนนะครับ ถอดออกมานะครับ พอถอดมาออกมาแล้วเนี่ยนะครับ อย่าพยายามทำงานบนบนโต๊ะบนในเครื่องนะครับ เพราะ เพราะเกิดเราทำอะไรหลุดมือไปเนี่ย หลอดข้างในมันแตกได้นะครับ ตัวเลนส์มันอยู่ข้างในนี้สีเหลืองๆเนี่ยครับ เราก็คลายมันออกมานะครับ หมุนทวนเข็ม ทิ้งไว้หน่อย หมุนทวนเข็ม อื้อหือแน่นอึดแล้วนี่ หมุนทวนเข็มออกมานะครับ เราก็จะเจอ